แข่งขัน beyblade นะในของเรานะครับ beyblade ในกติกาของเรา กติกาของเราก็คืออะไรครับ อะไร
ถ้าตกหลุมอ่ะ2 แต้ม
อย่างนี้ เราจะมี
ถ้าหลุด1 แต้มถ้าตกหลุมใหญ่ตรงเนี้ย3
เดี๋ยว
แต้ม
อธิบายกติกาให้ฟังหน่อย กติกาการแข่ง beyblade ของเรานะครับ เราจะเลือก beyblade คนละ3อัน นี่ เราจะสุ่มเลือกแบบนี้เดี๋ยวนะ สุ่มเลือกก่อนเดี๋ยวนะ เอามาแล้วก็หลับตานะเราจะคว่ำแบบนี้ หลับตานะคนๆก่อน เลือกขึ้นมาคนละ3อัน ไม่ต้องปิดตาไม่ต้องเอามือไปปิดหลับตาเฉยๆเลือกมา3อัน กึ๊บ ได้แล้ว นะครับเลื
ได้แล้ว
อกมาคนละ3อันกติกาของเรา เฉพาะของเราเองนะ ชูดลงไปนะครับแล้วถ้ามันตีกัน ถ้ามันตีกันเนาะ ตีกันถ้าตีจนของอีกฝั่งตรงข้ามแตกนะครับ คนนั้นได้2คะแนนใช่ไหมใครตีของคู่ต่อสู้แตกคนนั้นได้2คะแนนนะถ้าตีแตกในนี้เนาะ แต่ว่าถ้าตีออกมาในช่องนี้นะครับช่องใหญ่ๆได้3คะแนนนะตีเข้าช่องข้างๆนี้ได้2คะแนน ส่วนถ้าไม่ตีกันหรือว่าตีกันจนใครหยุดหมุนนะ ใครหยุดหมุนก่อนคนนั้นเสียให้ฝ่ายตรงข้าม1คะแนนนะ หรือว่าถ้าหมุน ถ้ามันหมุนนะครับโดยที่มันไม่ตีกันเลยเนี่ย ก็เสมอกัน เอามาเล่นเลย
โอ้มันเป็นเอง เป็นเอง
ศึกแข่งขัน beyblade เดี๋ยวนะ มาดูกันเลยดีกว่าแล้วจะงง
Ready set 3 2 1 go.
เลย อุ้ยวิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลย
ตามป้อม
ใครชนะ
ป่า
อะไรเราออกไปทำไมอ่ะอ๋อมันหลุดข้างนอกใช่ไหม
อะไรนะ
มันออกข้างนอกใช่ไหม
เล่นออกจากข้างนอก
เอาใส่ไว้ในนี้อันไหนนั้นแล้วเอาใส่ไว้ในนี้ ป๊าป๊าได้กี่คะแนน
ไอ้นะ
มันออกทางไหนเมื่อกี้มันออกทางไหน
เมื่อกี้มันไม่ได้ออกมันหยุด
มันหยุดใช่ไหมป๊าป๊าได้1คะแนนนะ ป๊าได้1คะแนนแล้ว อันนี้นะครับได้1คะแนนแล้วนะครับนำมารันไป1คะแนนแล้วครับ
Ready set 3 2 1 go.
โอ้ ของอลันตีไหนนะ ว้าอลันชนะใช่ไหม อลันได้หนึ่งคะแน
อะไรอะไร
น
อะไร
เสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว
อะไรว่าตอนนี้มันใช้เอสติงแดดแน่นอน
อ่า นะ
Ready set 3 2 1 go.
อุ้ยเดี๋ยว มีคนดูหนึ่งคนละ ไลฟ์สดมีคนดูหนึ่งคนแล้วสวัสดีครับนะวันนี้มาแข่งขัน beyblade กันนะครับ ในกติกาของเรานะ ตอนนี้เสมอกันอยู่คนละหนึ่งแต้มแล้วอ้าว
Ready set 3 2 1 go.
อ้าวเสมอกันก่อนรอบนี้อ้าวเสมอกัน
เอา
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ลูกนั้นของเรา
ฮะ
นั้นของเรา
เอาเหรออ้าวทำไมมันสีเหมือนกันจัง โอเคของฟ้านี้สีน้ำเงินเอามันสีคล้ายๆกันอ่ะ อันนี้สีแดงอ่ะของฟ้าสีแดงตรงนี้อ่ะ เตรียมตัว
Ready set 3 2 1 go shoot.
เอ้ย ว้ายอลันชนะ
อันนี้หนึ่งแต้ม
อลันหนึ่งแต้มอลันรวมกันเป็นสองแต้มแล้ว
รวมเป็น ใช่
โอเคอลันชนะเอาเราจะมาเล่นทั้งหมด3เกมนะ เกมนี้อลันชนะไปแล้ว อลันชนะไปแล้วนะครับเกมนี้เอาไหมเลือกหลับตา หยิบออกไปเลยคนละ3อันเลย หยิบคนละ3อันเร็วหยิบไม่ต้องไปเอามือไปปิดตาอย่าเอามือไปปิดตา อ่า
ได้แล้ว
เริ่มกันเลยใครจะใช้ตัวไหนก่อน
คิดกัน เปลี่ยนเบรกแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมครับทุกคนครับนี้สนาม beyblade นะครับ
เสร็จแล้ว Ready set 3 2 1 go shoot.
เริ่มเซแล้ว
ว้ายอลันได้สองแต้ม อลันได้สองแต้ม
เอาเรื่อง
ใส่ในนี้เอามาใส่ในนี้ อันไหนชุดแล้วเอามาใส่ในนี้ อ่า อลันนำไปแล้วนะครับสองแต้มครับ
แล้วพี่กินสองอัน
เกมแรกเกมที่สองนะ เกมที่สองอลันนำไปแล้วสองแต้ม
เดี๋ยวโดนซอส Ready set 3 2 1 go shoot
อ้าว
เป็นไงอ่ะ
ว้ายอลันได้อีกหนึ่งแต้มเป็นสามแต้มแล้ว
ไม่
อุ้ยนั่นนั่นนั่น เอาใส่ในนี้อลันได้สามแต้ม เอออลันเก่งจังเลย
ก็รันเอาสายที่มันอยู่ตรงกลางไง แล้วป๋าเดียสไปทำไมวะ
เอา
Ready set 3 2 1 go shoot
เอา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 ใครจะชนะ
ลำเอียงแล้ว ป๋านั่นแหละ
ของป้าไหนเนี่ยลืมแล้ว
เนี่ยของป๋า
ว้ายอลันได้สี่แต้มอลันชนะอีกแล้วเกมที่สอง อ่ะ
อันนี้เกมแรกกับเกมที่สอง
อันนี้เมื่อกี้เกมที่สองอลันก็ชนะอีกแล้ว เอาเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายนะครับทุกคนนี่กี่นาทีแล้วครับ8 นาทีแล้วครับเล่นสามเกม
เสร็จแล้ว
ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนี่แหละเล่นสามเกม อ่ะเรามาเริ่มเกมที่สามกันแล้วครับ
เกม Ready set 3 2 1 go shoot แพ้
อ่ะ หืม ของใครแพ้
ว่าป่าแพ้
<laughs> อลันได้หนึ่งแต้ม
เมื่อกี้รันเดสเมื่อกี้รันเอสตีมเดสไปหาป๊า
อลันได้หนึ่งแต้ม
แล้วป๊ามาตรงเนี้ยเกือบเข้าหลุมตรงเนี้ยเลย หลุมตรงนี้ไม่นับหลุมตรงนี้ไม่นับ
อลันได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ เกมสุดท้ายแล้วอลันได้หนึ่งแต้มแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้อลันชนะ สองเกมแล้วเมื่อกี้
Ready set 3 2 1 go shoot
ตี ตี
แล้วโซตีแล้ว
ตี ป๊าน่าจะชนะเกมเนี้ย
ป่าชนะ
รอบเนี้ย ได้1แต้มแล้วครับ
ป่าชนะป่าได้หนึ่งแต่
คนละ มาใส่เราได้คนละ1แต้มแล้วเมื่อกี้นะ เสมอกัน รอบสุดท้าย ได้คนละ1แต้มครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยใช้ดันซอส
รอบสุดท้ายแล้วครับ
Ready
เล่นทั้งหมด3เกมนะครับในประมาณ10นาทีแล้วยังไม่จบรอบ สุดท้ายแล้วของเกมที่ 3
Ready set 3 2 1 go
เย้
สาวเรื่องยังเลยวะ
ป๊าป๊าได้1แต้มรวมทั้งหมดเป็น3แต้มนะ
เมื่อกี้ รันโดนไปตรงนี้
ป๊าป๊าชนะไปนะครับ
แล้วมันตุ้มตรงเนี้ยเดี๋ยว
รอบนี้ป๊าป๊าชนะไปแต่ว่าทั้งหมดเล่น3เกมแล้วในแมตช์นี้แมตช์1แมตช์จะมี3เกมนะของเราตั้งกติกาเอง1แมตช์มี3เกม นะอลันชนะไป2เกมใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าชนะไป1เกม เกมหนึ่งจะมีอยู่3เล่นอยู่3ตัว3ครั้งนะครับ นะกติกาก็คือ เราชูดลงไปแล้วนะครับถ้าตีกันธรรมดา อยู่ในเขาเรียกอะไรนะเนี่ยอะไรในแดชในวงนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าตีกันธรรมดาในนี้นะ ใครหยุดก่อนคนนั้นแพ้เสีย1แต้มนะครับ ส่วนใครโดนตี เข้าตรงนี้ช่องนี้เสีย2แต้มนะทั้งสองข้างใครโดนตีออกข้างนอกเสีย3แต้มนะครับ
ถ้าโดน Extreme Dash มาตรงเนี้ย แล้วสายป้องกันอยู่ตรงกลางโดน Extreme Dash มาตรงเนี้ยมันจะเข้าหลุมเนี้ย
เดี๋ยวเรามาจบการไลฟ์กันเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยว เรามาไลฟ์กันใหม่เดี๋ยวเรามาแข่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปเกิดนอนดีกว่า
นะ เดี๋ยวขอไปกินอาหารเช้าก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ไลฟ์กันใหม่นะแข่งกับการแข่ง beyblade ของเรานะครับเดี๋ยวมาจัดสนามกันใหม่นะ
เฮ้
โอเคสวัสดีครับ ไปล้าง